น้ำแห้งหมดเลย ฝนตกก็ไม่น้ำไม่ลง บรรยากาศดีจังเลยหลังฝนตก ดูดน้ำใส่อ้อยนี่น้ำเหือแห้ง ใช้น้ำที่ไหนของเขา ดันตกดินแล้ว ฝนตกเขียวหมดเลย นาข้าวมืดแล้วฝน ตกเข่านู้นน่ะ